สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสศัพท์เศรษฐกิจ อย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยของเรามีการส่งออกนำเข้าสินค้าและบริการกับต่างประเทศ การลงทุน การกู้ ให้กู้กับประเทศต่างๆ มากมาย ซึ่งข้อมูลการซื้อ ขาย แลกเปลี่ยน ลงทุน และกู้ยืมนี้เอง จะถูกบันทึกเป็นข้อมูลสถิติของประเทศที่เราเรียกว่าดุลการชำระเงินค่ะ ดุลการชำระเงินหรือ Balance of Payment หรือที่เราเรียกกันว่า BOP เปรียบเสมือนบัญชีของประเทศที่บันทึกว่าไทยมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า บริการ การบริจาค การลงทุน การกู้ยืมกับประเทศต่างๆ มากน้อยแค่ไหน ในแต่ละเดือน แต่ละไตรมาส แต่ละปีค่ะคำว่าไทยในที่นี้เราจะหมายถึงบริษัทหน่วยงานต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในไทย หรือคนที่อาศัยอยู่ในไทยตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปในภาษา BOP เราจะเรียกรวมๆกันว่า Thai Resident ค่ะ ส่วนคำว่าต่างประเทศในที่นี้เราจะหมายถึงบริษัทหน่วยงานต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในต่างประเทศ หรือคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป ในภาษา BOP เราจะเรียกกลุ่มนี้รวมๆกันว่า non-resident ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเราดูจากที่ตั้งของกิจการ หรือที่อยู่อาศัยของบุคคลเป็นหลัก ไม่ได้ดูจากสัญชาติว่าเป็นคนหรือบริษัทสัญชาติไหน แต่ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่บ้าง อย่างเช่นสถานทูตจะถือเป็น resident ของประเทศตนเอง ไม่ว่าจะตั้งอยู่ที่ประเทศไหนก็ตาม เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ หนึ่ง บริษัทไทยที่ไปตั้งบริษัทลูกหรือสาขาในต่างประเทศ ตัวสาขาหรือบริษัทลูกก็จะถือว่าเป็น non-resident เพราะฉะนั้นถ้าบริษัทแม่ในไทยเพิ่มเงินลงทุน หรือให้สาขาหรือบริษัทลูกกู้เงิน ก็จะต้องบันทึกธุรกรรมเหล่านี้ใน BOP ค่ะ สอง แรงงานต่างด้าวที่ทำงานและอยู่อาศัยในไทยนานๆ ตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป เราก็จะนับว่าเขาเป็นไทย resident ดังนั้นถ้าเขาโอนเงินรายได้กลับไปให้ครอบครัวที่อยู่ประเทศบ้านเกิด ก็ต้องถือว่าเป็นธุรกรรมระหว่างไทยกับต่างประเทศ ซึ่งจะถูกบันทึกลงใน BOP ค่ะ สาม นักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวในไทยระยะสั้นๆ เราก็ถือว่าเขาเป็น non-resident ดังนั้นเงินที่เขาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทย ถือเป็นรายได้ที่โรงแรม ร้านอาหาร ร้านค้าในไทย ได้รับจากต่างประเทศ ก็ต้องบันทึกรายรับเหล่านี้ใน BOP ค่ะ BOP แบ่งออกได้เป็น สาม บัญชีย่อยๆ คือดุลบัญชีเดินสะพัด ดุลบัญชีทุน และเงินทุนเคลื่อนย้ายค่ะ ดุลบัญชีเดินสะพัดจะประกอบด้วย หนึ่ง ดุลบัญชีการค้า ซึ่งจะบันทึกมูลค่าการส่งออกนำเข้าสินค้า สอง ดุลบริการจะบันทึกค่าบริการระหว่างประเทศ เช่น ค่าท่องเที่ยว ค่าระวางขนส่ง ค่าบริการสื่อสาร และค่าประกันภัยค่ะ สาม ค่าจ้างหรือรายได้จากการลงทุนกับต่างประเทศ และ สี่ เงินโอนให้เปล่าหรือเงินบริจาคค่ะ ดุลบัญชีทุนประกอบด้วย หนึ่ง การซื้อขายสินทรัพย์ อย่างเช่น ที่ดินของสถานทูต ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรกับต่างประเทศ สอง การบริจาคเพื่อการลงทุน หรือจะให้เห็นภาพมากขึ้น คือการบริจาคหรือรับบริจาคเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เช่นเขื่อนหรือถนนค่ะ และ สาม การยกหนี้ให้ค่ะ เงินทุนเคลื่อนย้ายจะบันทึกธุรกรรมที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ทางการเงิน และหนี้สินทุกชนิด ระหว่างไทยกับต่างประเทศ ได้แก่ หนึ่ง การลงทุนโดยตรง สอง การลงทุนในหลักทรัพย์ หรือตราสารทางการเงิน สาม การลงทุนในตราสารอนุพันธ์ สี่ การลงทุนอื่นๆ เช่น เงินกู้ เงินฝาก เป็นต้น และสุดท้าย เงินสำรองระหว่างประเทศค่ะ ก็เพราะว่า BOP เป็นข้อมูล เครื่องชี้วัดสำคัญ ที่นักเศรษฐศาสตร์ หรือนักวิเคราะห์วิจัย ใช้ในการวิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจ วางแผน และกำหนดนโยบายเศรษฐกิจของประเทศค่ะ BOP ทำให้รู้ว่าเศรษฐกิจไทยเชื่อมโยงกับต่างประเทศผ่านช่องทางใดบ้าง และมากน้อยแค่ไหน เช่น ผ่านการค้า การลงทุน การกู้ยืม เป็นต้น BOP ทำให้รู้ว่ารายได้ รายจ่ายเงินตราต่างประเทศของไทย มาจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคครัวเรือน หรือธุรกิจกลุ่มไหนเป็นหลัก BOP จะสะท้อนขนาดการเปิดประเทศของไทย ว่าภาครัฐและเอกชนไทยมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับต่างประเทศมากแค่ไหน ไม่ว่าจะกับประเทศคู่ค้า ประเทศที่มาลงทุน มาท่องเที่ยว ให้กู้ยืม หรือประเทศที่เราไปลงทุน ไปท่องเที่ยว ให้กู้ยืม เป็นต้น BOP ช่วยในการประเมินความเสี่ยงหรือผลกระทบที่อาจส่งผ่านถึงกันระหว่างไทยกับประเทศอื่นๆ ผ่านความเชื่อมโยงทางการค้า การลงทุน การกู้ยืม หวังว่าทุกคนจะเข้าใจคำว่า Balance of Payment หรือ BOP ว่ามีความเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างไร อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง YouTube Bank of Thailand เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเงิน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับรายการถอดรหัสศัพท์เศรษฐกิจ รายการที่ช่วยไขข้อสงสัยให้กับคนที่อ่านข่าวเศรษฐกิจแล้วงง ให้สามารถเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ เพราะเรื่องเศรษฐกิจการเงินไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ